สวัสดีค่ะ เอฟ ซี มีดโต้ตาแว่น สวัสดีพี่น้องทุกทุกคน นี่ยายนงพามาเบิ่งมีด สวยงามค่ะ มีด ทรงคัตติ้งด้าม ไม้ประดู่ ด้ามสวมด้ามเสียบเนาะ บางคนก็เอิ้นด้ามสวมด้ามเสียบด้ามกันนั่นแหละค่ะ ยายนงก็ว่าด้ามกันนะคะ นี่ สวยมากๆเลยค่ะ มาเบิ่งเนี่ยนี่เนาะไอ้น้องเบิ่ง นี่ มีดแหลมคัตติ้ง สองคูณสิบสองนิ้วสองคือความกว้างสิบสองนิ้วคือความยาวราคาเจ็ดร้อยบาท เจ็ดร้อยบาทเด้อค่ะราคาหลักร้อย ราคาหลักร้อยราคาไม่แพงค่ะราคาบ่แพงราคาถูกๆเบิ่งทางสันสันหกถึงเจ็ดมิล เบิ่งทางสัน หกถึงเจ็ดมิล ด้ามไม้ประดู่ เบิ่งทุกทางนะคะ ค่ะ สวยมากๆค่ะ โดนบ่ได้เบิ่งมีดครับเอนี่ค่ะกันคัตติ้ง มื้อนี้ยายนงพามามีแต่เช้าเลยค่ะ ทุบแข็งเลยค่ะทุบแข็ง ทุบแข็งให้มากๆนะคะ เพราะว่า เป็นบอกว่า ซุปแข็งซุปก้า ใส่งานหนักยายนงก็เลยจัดให้ค่ะ นี่ค่ะ ยายนงขอบคุณพี่น้องทุกทุกคนที่ใส่บริการ ที่อุดหนุน มีดจากยายนง พี่น้องอยากได้แบบใดก็โทรมา หรือส่งรูปมา ส่งรูปมาทางไลน์ อยากได้แบบนี้แบบนี้ส่งรูปภาพส่งรูปมาให้เบิ่งยายนงตีตามสั่ง ยายนงบ่ได้ตีไว้เด้อพี่น้องยายนงบ่ได้ตีไว้สั่งมาแบบใดยายนงจึงได้เฮ็ดให้แบบนั้นล่ะค่ะยายนงบ่ได้ ตีไว้ ถ้าบ่ได้เอ้นั่นน่ะค่ะยายบ่เออถือว่า สั่งมาแล้วก็ส่งเร็วๆสิยายนงก็ต้องตีก่อนเนาะค่ะ ต้องตีต้องเฮ็ดก่อนยายนงถึงจะส่งให้ได้ พี่น้องสามารถรับชมได้สองช่องทางเด้อค่ะทาง YouTube ทางเพจ Facebook เข้าไปชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนำแน่ ค่ะ มื้อนี้ยายนงพามาเบิ่งส่ำนี้ก่อน สวัสดีค่ะ